ย่านนี้ก็เป็นแบบเดินเล่นนะครับเดินเล่นเสร็จมีร้านขายของเอยอะแยะมากมากมากนะ็วัยรุ่นหลายคนชอบมาเดินนะครับย่านนี้อันนี้ก็เป็นย่านที่วัยรุ่นชอบมาเดินเที่ยวนะครับกว้าง กลางคืนช่วงเย็นๆนะครับ,รบรเช้าก็มีแต่วันนี้มาวันจันทร์้านหลายร้านก็ปิดนะครับก mm ็อ hmm. ยู mm ่ติดดกับป้อมนะครับเนี่ย mm hmm. ป้อมหัวท่องแคกกุ้งนะครับ สงบมากเรามาไม่ถูกวันเจอร้านอาหารไทยด้วยครับเขียนว่าแทคุกอุมชิกวันนี้เงียบสงบมากไม่มีสาวๆให้เราดูเลยเพราะว่ามันเป็นวันจันทร์เขาก็ไปเรียนไปทำงานกันหมดนะครับมาอีกวันครับ ถ้าจะมาตั้งแต่เมื่อวานพลาดเลยเราน่าจะยิ่เย็นครับถึงจะมีคนมาเดินถ้าเป็นวันธรรมดาแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์น่าจะมีคนมาเดินตลอดวันเลย ศึกษาด้วยเป็นเช่นมากในฝอยนี้ก็จะถ่ายพวกของคิดชอบน,น,น่ารักน่ารักมากจะเป็นพสาวๆมาเดินอะไรอย่างเงี้ยใช่พาแฟนมาเดินแล้วก็จะมีร้านขนมร้านกาแฟนะครับส่วนมากนะครับแต่ใ่ร้านอาหารด้วย สีสันร้านในซอยนี่ก็จะสีคล้ายๆแบบสตลพัดเทยียวเนี่ยพัดเทยียวมาดูอ่างตกแต่งร้านของแฟาไปนะครับวันนี้โปโตเรแบบ็กเซลฟี่สตูดิโอ ร้านถ่ายรูปแบบนี้ยังมีอย่างนะครับที่เกาหลีมีเยอะด้วยนะครับยังเป็นที่นิยมโยนครับส่วนของไทยก็เจ๊งไปหมดนะครับเปิด่างต,ตั้งแต่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปเขาก็ไม่นิยมนะครับแต่ที่เกาหลีนี่ยังมีเยอะมากนะครับร้านแบบนี้จะให้เห็นจบทุกที่ครับที่หลายร้านด้วย บุดบัดดี้คัสโตสเตสต